กินหยังอ่ะ
เขียบ
เขียบ บ่ ยังบ่อยาก โอ้ย ลิโตนพ่อใหญ่นั่นอีหลี
อิหยัง
ลาวขี่รถเบียดกันแหม กับเด็กน้อยอยู่ในตลาดแหม ลาวมาแต่ทางหน้าปุ๊บ ทางเด็กน้อยมาแต่ทางหลังแหม
ตลาดบ้านเฮานี่ติ
ตลาดบ้านเฮานี่แหล้ว ขี่มาขี่มาจั่งใดมาเบียดกัน โอ้ย ตาลิโตนลาวอีหลี มาแต่ทางโค้ง โค้งมาโค้งมาโค้งมาทางหน้าตลาดปุ๊บ มาพ้อกัน
เป็นจั่งใดบาดนี้
เบียดกันวันนี้แหม
ผู้ใหญ่คือกับเด็กน้อย
พ่อใหญ่กับเด็กน้อย
เจ้
ขี่รถซาเล้งเบียดกัน
แล้วเป็นจั่งใดบาดนี้
มานี่จะบอกฟังสิ นี่ เจ้าจะได้เข้าใจ อันนี้บ่ อันนี้บ้านหมู่บ้านเราแม่นบ่
เออ
แล้วก็ขี่รถมานี่ นี่ตลาดอยู่ตรงนี้ นี่ตลาด ตลาดนี่มันตลาดบ้านเฮา มันตลาดใหญ่ๆ กว้างๆ
เออ ตลาดนี่หม่องนี้มันจะเป็นแยกอยู่
บัดที่นี่ อันนี้มาจากทางไอ้อนามัยเห็นบ่
เออ
เด็กน้อยขี่มาทางนี้ บัดนี้
เออ
ขี่มานี่ มันนี่มาพ้อกันอยู่นะตลาดหม่องโค้งๆ นี่หม่องทางแคบๆ
เออ
นะ นี่แคบๆ หม่องนี้ หม่องนี้ หม่องแคบๆ นี่
เออ
เราก็ขี่มาแต่บ้านเรา บ้านนั้นทางรถไฟน่ะ ทางรถไฟแม่นบ่
อ่า
ทางรถไฟยึงๆๆ มานี่ เราก็ขี่มานี่หม่องโค้งพอดี หม่องหัวโค้งนั่นละ หม่องแคบๆ บ่เลี้ยวยากนั่นละ
หม่องโค้งทางมันนั่นน่ะ ไปตลาดน่ะนะ
แม่น เราก็โค้งมาทางนี้ปุ๊บ โค้งมาเด็กน้อยมาทางใดบ่นี่มันเบียดทางข้างนี่ เราก็เซถลาถลามาปั๊บ ไปเบียดถังขยะ
ไสถังขยะอยู่หม่องใด
ถังขยะอยู่นี่ อยู่ข้างๆ มุมนี่ หม่องเทศบาลมาเอาดูๆ นี่แหม นี่ที่จอดเรียงกันหลายๆ นี่แหม
เป็นจั่งใดบาดนี่
เมื่อเราก็ทะเลาะกันแล้ว เราเซไปรถเราอะ
เอา
เซทะเลทะเลทะเลลงมา ใครอยู่บ่ตกคลอง คลองอยู่นี่ คลองยาวๆ มาทางพี่แหม คลองอะ นี่ที่ว่าคลองน้ำอยู่อันผ่านอันท่อน้ำไอ้แถวตลาดมันไหลระบายน้ำมาทางพี่แหม ทางพี่ล่ะ บัดที่นี่ก็เลยบ่รู้ว่าตอนเราเบียดกันน่ะ ที่ว่าที่เราเซมานะ บ่รู้ว่าเราสิไปไส ตอนที่เราลุกขึ้นมาน่ะ
เราไปไสวะนี่เนี่ย แล้วลุกขึ้นมาได้อยู่ติ
ได้อยู่แล้ว แต่ว่าหัวเราถลอก
เออ
แต่นี่ตัวเรา เราเฒ่าแล้วล่ะ มาที่นี่บ่รู้ว่าเราสิไปไส เอาลองทายดู ระหว่างบ้านเรานี่ ที่ว่าข้ามทางรถไฟนี่ ข้ามทางรถไฟ
เออ ข้ามทางรถไฟมานี่ มานี่ มานี่
ว่าเราสิไปบ้าน หรือว่าจะมาอนามัย
เออ
หรือว่าจะมาซื้อของอยู่ตลาดต่อเนี่ย ลองทายเบิ่งดู ว่าเราสิไปไส เอา เจ้าว่า
แล้วก็ต้องไปอนามัยก่อน
ไปอนามัย
เออ
บ่แม่น
เอา แล้วบ่ได้ไปอนามัยติ ถ้าบ่ เราบ่ได้ไปอนามัย เราก็ต้องเมือบ้านเราตั๊ว
เมือบ้านตัวเนี่ย
เออ
บ่แม่น เมือบ้านเราก็บ่แม่น
เอา
อู้ จักสิว่าจั่งใด
เอา อย่าฟ้าวไป บ่ไปอนามัย บ่ไปบ้าน เข้าตลาดติ ลาวไปซื้อของคือเก่าบ่ ลาวเอารถไปได้บ่นี่
จักแล้ว
คือลาวไปทางคลองน้ำพี้ ทางคลองน้ำพี้ ฮะ จักแล้วอีหยัง มากลับมาตอบก่อน
ไปล้างแขนโลดเจ้า
ฮะ
ไปล้างแขนโลด ไปดอก
ไปล้างแขน
เว้าสู่ฟังแค่นั้นละ
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ เจ้ารอเขียนแขนข่อยติเดี๋ยวนี้
ล้างแขนโลด
โอ๊ย พ่อใหญ่อัน มึง <laughs> มาเขียนแขนคนจนว่ามุ่นอุ้ยปุ้ยแหม โอ้ย มันสิล้างออกบ่ล่ะบัดนี้ มีการเรื่องราวมาบอกให้เฮาฟังหุ่นเด้เพิ่น แต่เบิ่งเด้อ ล้างบ่ออกได้บาดนี้ โอ้ย พ่อใหญ่อันเอ้ย ข่อยละเงิดเจ้า